โอ้ยกดกด ตกลงกดหรือเปล่าปลาครับแก้มบาง เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย มือซ้ายแล้วดู
ปลาเข้าตัง ปลาปลาเข้าตัง ไม่ใช่มีธรรมดาแล้วตัวเนี้ย
ธรรมดาแล้วเอาธรรมดาพอ
เอาอย่าง
ไปลุยกระตะกันนะครับ
เดี๋ยวขาเดี๋ยวขา
ไม่ได้เปิดทีไหม
โอ้หลงแล้วเนาะ
ช้าอยู่ใหญ่
ลงก่อนกล้องก่อนนะครับ
รั่ว
มันรั่วที่เดิมไอ้ถ้าปั๊มไม่ได้
อย่าไปปั๊มไหม
ไล่อากาศได้ดี
อย่าไปปั๊ม
โอ้ยเอาแล้วเหรอ
โอ้แน่นอน
เทสก่อน
เร็วครับเร็วอาคา
อ๋อไม่มี
เลย
จิกขึ้นมาถึงผิวน้ำนี่ยังไม่มีเลย
นี่ก็จะเสียบเสียบเสียบไว้ด้านหลังก็จะง่าย
เกะกะไหมเสียบ
ด้านหลังก็จะ
เกะกะนี่ไหม
อ๋อนอนแล้วก็ได้
อ่าเออนี่สักข้างที่ว่าไม่ตก
โอ้ ผ่านจริง
จริงในเรือนี้ สำราญ ไม่มีตัวนิว
ของเราก็สำราญ
ปิดเบรกก่อนคาดว่าเดี๋ยวยับ
โอ้
ลงไหลมานี่ลงตกมานี่
ลงมาทางเหนือ
นี
เห่นือนะ
เอาผมเบ็ดผมที่ตักพร้อมแล้วกูจะกูจะเอาขึ้นมาเลย
น้ำดันไปนี่ น้ำลงไหลขึ้นเลยน้ำไปนี่
โอ้โอ้โดนอือ
โอ้ยแม่ขาดเฉย
อุ้ย
อะไรวะ
อุ้ย
ไอ้ยา
อุ้ย
ไอ้ยา
ปลาอุ้ยปลาอุ้ย
อุ้ยไม่ขาดแม่จิ๊กหลุดเหรอ
ลืดไอ้ยา
นี่นะรู้เดี๋ยว
เอ้าแล้วเปล่าเหยื่อไป
เออ
จิ๊กมันคล่องเลยนี่หว่า
ไอ้ยา
โซนัด
ปลามีแล้วไอ้ยา เร็วกู
ให้มันตัวตัวเล็กๆไปก่อน
โอ้ย เบรกแข็งปั้ว
ปลาเนี่ยแน่นอน
ใช่
อีกอีกอีก
สั่นป๊อปปั๊บป๊อปปั๊บเลยหัว
เร็ว
โอ้
ตาเบ็ด
นี่ไม่ไปคล้องเลย
มันต้องนั่งให้ล่างลำนี้นั่งสูงมันโค้งมันโยนพอเรือท้องมันแคบ
อย่างนี้ ที่เบรก
เอกอ่อนไปเลย
เอานี่มันหนัก
โคจรกัดกากล้องผมเลยเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวอย่าไปลงนะอายเขา
ไม่ไม่ test test ก่อน
นั่งนี่ก่อนเป็นไรเนี่ย ยังไม่เย็น
มองเข้าผมยังไงวะ
กินอยู่ตรงของนั้นนะโอ้ยกินแล้ว
โดน
โดน
มองไปเว็บนะครับมองไปเว็บ
มองไฟแวบ มองหลักแก๊สนะมาไกล มาถึงนี่ โอ้ยมันค่อยกล้าจับ เฉียวเฉียวมือ
เดี๋ยวแทง
ใช่ตั้งแต่โดนนั้นก็ หลาบจนถึงทุกวันนี้
เลยทุ่งมือ มือฮายามิชิ ตอนเพื่อนมายุบเอายุบเอาเรามานี่ยุบยุบ ครั้งแรกยังไม่ เฉยๆเอาเพราะนะแต่แต่เป็นน้ำ ครั้งสองนี้ชัดนะ อุ้ยนั่นแหละนั่นแหละมาแล้ว
ไม่ใช่
นี่อ่อนนะ มันแล้วยังวะ
เฮ้
ใช่แล้วใช่แล้ว อยู่ประนี้
ผมลงไปโกนแล้วด้วย
เออ
อย่ามาเยื่อเดส
ทำไมกินแค่อันเดียว
เยื่อเดส เยื่อเดส
เอามาออกมาขึ้นมาซักประวัติดูดิว่าไปไหนมาอยู่ตรงไหน
ผมว่ายน้ำผ่านครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับผม อาจารย์ปัด
เอามามา มาแล้วมาแล้ว โอ้
ใช่เลยใช่เลย
เขาจริงๆด้วย โอ้เขาจริงๆด้วยอัลลามา
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ไปตาย
ตายแล้วไปดูด้วย อ๋อไปดูรถจากปากใช่ไหม
เขาจริงๆด้วย ของเขาแล้วไหนแล้วไหนของเราอะคุณจะ
กำลังค้น ใจเย็นเอ้ยเวลาเยอะแยะวันนี้ปลากินลุย ปลาเริ่มเข้าลุย มันอยู่บริเวณว่างไม่ใช่อยู่เฉพาะที่กองนี้ กินที่สูงตรงนี้ วะ
มันกินช้ากินช้า
ช้า
อืมเวนนิวจับช้าๆนี่เมื่อกี้
กินไม่สูงด้วยนะ มาแล้ว แรงดี ตรงนี้ชัด
เอาแล้วเอาแล้วอัดอีกแล้ว โอ้ยปีใหม่นี่เขาหมานด้วยเริ่มปีใหม่มา โอ้ยแข้งตัวนี้อุ้ย
นี่ชัดไม่ไม่เรือมันผ่านไว้
นะ เหยื่อนี้ท่านลงคาถาอันใดครับ
อยู่สมันอยู่สมัน ขึ้นไปยัง
ท่านใช้คาถาบทไหนครับเนี่ย
ขึ้นยัง
โอ้ยตัวนี้แข้งอุ้ยอุ้ย ตัวนี้แข็งปุ๊ก โอ้ยโกด
ตัวนี้น่าจะหน้า
หน้านี่คือโจม
ตัวหน้า
อ๋อ
ไม่รู้ว่าตัวนี้ มึงประเภทได้ไหม
ตัวนี้โอ้ยโอ้ยโดนสองตัวติด โอ้โอ้โอ้เอาแล้ววิ่งแข่งกันแล้ว แล้วของคอยล่ะ ผมเป็นเด็กตักปลาดีกว่านะ
เอ้า
เออ
ผมตาย
อ๋อไอ้นี่ อังปี้
นึกว่าหลุด
อังปี้โอ้ยตัวโดตัวโด
ของอัมปี้
ว่ายน้ำตามขึ้นเลย
โอ้หน่อยโอ้ยโฉม จมไหม โอ้ย ลอยครับโฉมโฉมแก้มแก้มบางใหญ่เหรอว่าโฉมอ๋อ โอ้ย
บางใหญ่ เอาเกมบางใหญ่เอาติดท้อง นี่ใหญ่หรอกติดท้อง ใหญ่ด้วย
โอ้ย โชว์นานหน่อยครับผม โอ้ยทำไมน้ำหวานจังครับปีใหม่ครับ
โอ้ยตัวนี้เกือบสองโลก็จอน
โอ้ย โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ นี่ครับผมยอด
จอนถอยเรือหน่อยครับเข้าเข้าเข้า
นี่
หายแล้วฟันฟันดิ
โอ้หันเลย หันเลยหันเลย แต่นี่เราจักคนเดียวแล้ว ใช้คาถาบทไหนวะ
ไม่มีคาถาใดๆ เรียบร้อยดอ เอาเชือกพี่จอนถอยหน่อยถอยถอยเรื่อยหน่อยถือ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปัน
เออเชือก
มั่วมั่วหมดแล้วมั่วหมดแล้ว
ปลาอยู่
เอาคุณจอนัดเลย
ไม่เห็นไหมไม่หลุด ดูบนทาง
เบื่อต้องล้าง ไปยังตื้ออยู่อาจารย์ ยังตื้ออยู่นะ
ไป วูบอยู่ แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ไม่แล้ว อ๋อยังอยู่อยู่ ยังอยู่ อยู่แปลกๆเว้ยพอแล้วพอแล้ว
รุด
ไม่พลาดแล้ว พันเชือก
ไม่รู้มันม้วนยังมันม้วนอย่างนี้ไม่กี่รอบ
อะไร
ยังไงก็ไม่ทัน
เรียบร้อยเรียบร้อย เพราะว่า ตัวใหญ่ตัวใหญ่กับเปรี้ยเข้าเลยเนี่ยของเขา
ได้ตัวเสมอ
ขอวันมุงมิง
ไปก่อนนะเนี่ย
เราก็เปลี่ยนเป็นข้าวหัวแดง
เฮ้ย ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้วิ่งจังเลยร้อยปลาร้อยนี่ ชมเลยมึง อุ้ยอุ้ยอย่างนั้น งานงาน
งานงอกงานงอก งานยับงานยับ จิกได้เลย เอาถ่ายถ่ายคลิปเดียวกัน
ฮะ มัน
งานยับงานยับ
โอ้ยโอ้ย มาแล้วเบาดิเบาดิ
โอ้ยเบาแล้วเนี่ยสุดๆ
ไม่จังอย่าแค่มัดเองดิ
ไม่เก็บเงินเก็บไปแล้ว
ฮะ
อย่าให้มันตั้งหัวเลยตุ๊ก ถ้ามันหนหัวมันแล้ว ไปก่อน
โอ้ยโอ้ย โชมไหนนะวันนี้นะ
น่าจะ
โอ้ย
ตำแหน่งเดิมแล้ว กลับนะกลับอีกแล้ว กลับลำกลับลำ อ่าหัวมา หัวมา นั่นไงกลับลำ มาหากูแล้ว ระวังระวังจะหลุดรุ่นแล้วนะจ๊ะ มันจะเข้าซังนะจ๊ะ
มันจะไปเข้าไส้เลย
เฮ้ยสายเป็นปมเหรอ ไปลุก
เอาเดี๋ยวส่งฟังนี่ไป
เร่งเร่ง
โอ้ย ตัวนี้ใหญ่อะ
เอากระโปจุ่มลงมาในน้ำเร็ว
ฮะ
ภาพใต้น้ำ
โอ้โห ยอดโลเพ่
เร่งจิ้วอะไรแบบ
แน่นอนจริงๆ
เอาแดงมันด้นตอนเย็นนี่เองเรา
นั่น
ตาประกับสัปดาห์
ยอดยอดเหนืออะไรครับเหนืออะไรครับ
เขาแดงเหยื่อเทพครับ
เหนือเทพ เหนือเทพนะครับคาถาอะไรมีมีคาถาไหม
เหยื่อคนโบราณเขาว่าว่า
อ่า
สีขาวเย็นเย็นกินดีครับ
โอเค
มัน
ไปเลย
เหมือนตะมะ หัวเสียม
ใจหมด ปวดเสียมก็กินได้
เอ้ามอง อุ้ยแค่บางนู้น
หมูเป้า
ไอ้ยะไม่ใช่เบ็ดในตำนานหรอนี่
ได้สักนิดสักหน่อย นี่ทำผลได้นี่มึงเนี่ย ใช่ไหม
วันนั้นไม่มีกินเลยไอ้มงนี่วันนี้วันนี้ปลา
สาวผลต้องมานะ วันนี้กินถือว่าโอเค
เขากินกันทุกคน สงสัยต้องวิ่งไปหามงหลักเก็ตอะไร
นี่มนต์ซาลาเปาไหม ถึงผมจะเล็กแต่ผมก็เก็บได้เรื่อยๆนะครับนั่นนี่ครบแล้วนะ
บอบนัดนี่ ไหนของผมล่ะครับ
อร่อย
ไม่น่าจะใช่
เออ
มง
มงมง
ลุกลงได้จริงเลย
โอ้แล้ว ยังเหลือแต่ข้าแล้วครับ โอ้ยกด
ไอ้ยา
กด
ไปกินข้าวแล้วไอ้ยาไปกินข้าวแล้ว
ไม่น่ามอง
เฮ้ย ไม่น่าไปกินข้าวเลยจริงตัวนี้ของผมมันเนี่ย
แบ่งเพื่อนก็ดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวจอน
โอ้ ย
อีทึ่งแล้ว
จะเบรกแข็งไปไหน
ไม่แข็งเบาๆอยู่
จะเบรกแข็งไปไหน
เล่นไหมวันนี้ เล่นตัวเลยไหม
มาดิ
เดี๋ยว
จะเบรกแข็งไปไหน
ฮาลามา
อัลละมะ กินหน้านินไม่ใช่หมู
มง
เออไม่ถกเลยบุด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 
เออเบาเออ เอาเลยออกเลย น้ำมันลึก บางเส้นปลาตาเบ็ดก็ย้อนกล้ามมันเล็ก
ของรุ่น อันนี้ใช่ เมื่อกี้ไม่ใช่
ใช่มันก็ใช่
เอากูจอนเอาขึ้นมา
กำลังพยายามงัดครับผม
หัดมาเล่นมือ
อืม
หัดมาเล่นมือนี่แล้ว
ข้ามหมดแล้วนะ ข้ามหมดแล้วนะ พูดครับเสียงดังหน่อย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ วิ่งครับวิ่งวิ่งครับวิ่ง
มีเถียงนะครับตัวนี้
เถียงตัวนี้สู้นะครับสู้ตัวนี้สู้
วิ่งกับเขาหน่อย
ไม่ได้ปลาเองก็ดูปลาเพื่อนก็ได้ครับ ตัวนี้จับจับ
หลับ
โอ้ตัวใหญ่โว้ย
ตักที่ตัก
นี่ที่ตัก โอ้ยตัวใหญ่โว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เหมียวกันนะเนาะ
โอ้ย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 เต้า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 
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
มี ติดเหาฉลามมาด้วยนะ
อ่า โอ้จอนโจผลงานหน่อยดิ
ใช่ครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
อ้าอิ่มพอดี
ฮ่า อ่านี่นะครับนี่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 
เอ้ย
สุดยอดเลยโอเค เฮ้ย ใต้ปลาเปิดได้เหรียญได้ปลาอีกวะ
เอาขึ้นก่อนครับ
ไปไหนแล้วเมื่อกี้เหาน้ำ เราจะโยนไปแล้วมั้ง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย มือซ้ายแล้วดู
ปลาเข้าตัง ปลาปลาเข้าตัง ไม่ใช่มีธรรมดาแล้วตัวเนี้ย
ธรรมดาแล้วเอาธรรมดาพอ
ปลาเวียงเข้าตัง
เข้าไปแล้ว
เข้าไหม มีลูกหลังนี่
เออ พ้นแล้วพ้นแล้ว
ดูสองลูกหลังนี่
เอาแล้วเอาแล้ว
แค่อัดแล้วต้องแค่อัดแล้วครับว่าไง
ผมไม่นัดเลยมือนี้ พอกินพอตอกมือไม่นัดเลยกินเลย
เข้าตั้งเลยแค่อัดแล้ว
พ้นแล้วพ้นแล้ว
นึกว่าอะไรตามสาย งงอยู่
เฮ้ย
อ่าเห็นแล้วว่า หน้าหน้าหน้าตาปลาของตุ๊กเป็นยังไง
ต้องใช่ เดี๋ยวที่ไอ้ขึ้นก่อนดิขึ้นก่อนดิ
เห็นหรือยังว่ากินสีอะไร
เฮ้ย
ปลามืดปลามืด ปลามืดเด็ดทุกงาน
หน้าตาเป็นยังไง ครับหลังจากที่โปรตุกบนนะครับ
บนอยู่นานนะครับผม
สามถึงสี่ชั่วโมงนะ
ปอดปอดซับมือซ้ายมือขวากินเลยไหม
จนต้องทักนะฮะว่าหน้าตาของปลาตุ๊กเป็นยังไง
เฮ้ยรู้ เสียงมันมันรุดตักตานะ
เดี๋ยว
เย็นเย็นเย็น เย็น
อ่อนๆเลยอ่อนๆเลย
เนี่ยอ่อนแล้ว
ใหญ่ใหญ่ยอด
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เข้าเลยไหม ไม่
โอ้โจมมา
ไม่
ช่วงนี้
โกจอนตัดดิโกโจมโจมโจม
เก็บปากมาเลย จะตัด ชมใหญ่
นี่จับไป
ระวังเราอย่าเยอะอย่าเยอะว่าลอยอย่าเยอะว่าลอย
อันพุ่งตัวอะไรอัน
ไม่อยู่สนใจมันขี้แตก อย่า
อย่าเยอะว่าลอย
โอ้ยโอ้ยวัฒนาไม่เฮลแล้วนะครับ โอ้ย
ตามใจผมนี่ตามสเต็ปเลยนะ
โอ้ย
และตาม
นี่นะครับผม
อยู่ในโนน
นี่
โอ้จน หลวมไหมอ่ะเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ได้ตาม วิทย์ตั้งแต่หน้าที่ด้วย น่าจะประมาณไอ้ ดอกดำทั้งสามโลกว่า
โอ้ย
ยังไม่หยุดร้อนเลย แม่น อ่อนเล่น อ่อนเล่น
ไอ้ไอ้ หลังเรืออัดอีกแล้ว
โอ้มือหมานด้วย มือหมานด้วย
ไม่อุ้ย
ตอนเย็นกินดก
อุ้ย เอามันขึ้นมาตัวอะไร
มือหมานนะวันนี้ครับ
น่าจะหางแข็ง
คนตกบอกว่าหางแข็งนะครับ
ไม่ใช่แก้มบาง ผมหวานนะ เออแก้มบางวันนั้นนะ
อ๋อมันโหบอดนั้น
เฮ้ย มีกองเชียร์เราอะเต้ อีเดี๋ยวจะแย่ตรงนี้เดี๋ยวอ้ว
เอากินของเราแล้วกินของเราแล้ว
เดี๋ยวอ้วเดี๋ยวอ้วเดี๋ยวอ้วก็ย้อนรอดรอดรอดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวสายขาดอ่ะ
แก้มบางแก้มบาง
เดี๋ยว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 
ขึ้นมาขึ้นมา
ทางไหนวะ
เอาขึ้นไปนะขึ้นไปนะ
มันพันแล้ว
เอาขึ้นไปนะ
เดี๋ยวสายจะบาด
เดี๋ยว
อ่ะตัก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  ตะกอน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 
เรียบร้อยมาอีกหนึ่ง มันอยู่นอกกล้องไปเบอร์
ตะกี้ตะกี้
ตุนอยู่ข้างมันแล้ว
ไปได้ปะ
อีเอาเลย
ลูกมง
โอ้ยทันแล้ว เข้าซีหลอกตอนเช้าแล้วนะครับ
<laughs>
เล่นสโลจิกดูดิ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊ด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 เปลี่ยนลูกไหม ได้หมด ได้หมด มีอยู่ในเชื่อไหม ไม่มีแล้ว ฝั่งนี้มันกองตกลงกองหินอยู่ฝั่งนี้เหรอ ที่เดิม
เอาแล้วเอาแล้ว เก่าหัวแดงในตำนานนะนะ โอ้ยกดกด ตกลงกดหรือเปล่าปลาครับแก้บาง เอาแล้วเอาแล้วปลากมาแล้ว
นิ่งๆเหมือนอยู่นี่นั่นแหละ
เอาแล้ว
หมดแล้วยัง
เอาแล้ว
พอแล้วนะพอแล้ว
ความรู้สึกเป็นยังไงครับ โอ้ย
เสียงเครื่องมันเสียงดัง
โอ้ย โอ้ยกด
แล้วนะ
เออ
ยังวะ แพ้กล้อง
เออ
ตัวแล้ว
ปลาอุ้ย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  เฮ้ยปลาอุ้ย
เป็นอะไรวะ
สองตัวนะโกจอน
เออหลุดสองตัวแล้วใส่ ติดไม่น่าจะหลุดแล้ว
เอา
ใช่ เบรกก็อ่อนแล้วนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ตีตีตี
เหมือนนี่ไม่นัดเลย
เดี๋ยวเลยเป็นแค่แป๊บเดียว
อุ้ยโดนโดน โดน
อยู่อยู่อ่อนอ่อนอ่อนไปเลยอ่อนอ่อนเลยเบรกอ่อนนะ
อ่อนอ่อน โดนโดน โดน
ไล่กินลูกปลา
หางแข็ง
ขาไก่
โอ้ยโดน
กินตรงนี้ข้างหน้า
ไม่ผูมันตามของผมมาแล้วนะวะ
ไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้ว มั่วนะครับมั่วหมดแล้ว
แล้วย้ำย้ำไปอย่างไรแล้วปันเลยตุ๊กปันเลยตุ๊ก
ฮะ
ไม่ปันที่ไม่ปันที่ ไม่ปันที่เออ ต้องคันเอาเอาตุ๊กคันเอาคันนมไปเอาคันนมไปต้องคันตุ๊กรอบน
<laughs>
เอาเล่นคนกันคน
มั่วเม็ด
ตีคลองฮะ พอมันอยู่ใกล้เรือมันจะบุดลงอีกที
โอ้กำลังกับคุณ
ลบเรือเลยลบเรือเร็ว
โอ้ย เดือดชิบหาย
โอ้กูจะ เดี๋ยวตรงนั้นดวดเต็มหมดเลย
เอาตกเอาที่ทุ่งนู้น
เอา เลงอาวุธลับ โอ้ยโคจรเอาขึ้นมา
หัวข้านะมันดี
ครับผม โอ้ยเต่งเต่ง
วางได้ถั่วเลยปลาอยู่ถั่ว ด้านด้านหลังแล้วก็ รอบตัว รอบลำ คุณคุณท่านปีไป มันออกไปเรื่อยตามปาน ยาวนู้นลากอยู่ มากินข้างเรือ มันมันบุกเท้าเลยปุ๊บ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 เลย ออกไปแล้วมันหมดแล้ว